คุณวิทยาคุณปลื้มนิดหนึ่งนะฮะว่าเกี่ยวกับบทบาทของการร่วมสนับสนุนของปีนี้ในการจัดงานครับว่าถือเป็นอีกหนึ่งภาคส่วนที่สำคัญมากนะครับในปีนี้ได้ข่าวว่าท่านจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าปี
ค่ะ
2022 ด้วย เรื่องนี้เป็นมายังไงครับ
ปังแบบไหนคะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านสื่อมวลชนนะครับผู้ร่วมแถลงข่าวก็คือท่านนายกเมืองพัทยาท่านปรเมศ งามพิเชษฐ์แล้วก็ท่าน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา คณะผู้บริหารจากเมืองพัทยาจากทีเซ็ตนะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ ผู้ร่วมสนับสนุนภาคเอกชนอีกหลายท่านนะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งดูแลรับผิดชอบทั้งจังหวัดนะครับในทุกๆภาคส่วน เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจอันหนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะครับฉะนั้นเนี่ยการจัดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกปีนะครับที่จริงแล้วเรามีกิจกรรมร่วมกับเมืองพัทยาและก็การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยหลายงานมากนะครับพัทยา Music Festival เนี่ยก็เป็น งานหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ร่วมมือแล้วก็ให้การสนับสนุนงบประมาณมาเป็น10 ปีนะครับ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นพัทยา International Music Festival นะครับเมื่อก่อนก็ แม้แต่เกาหลีก็มาแต่ตอนนี้ก็เป็นพัทยา
ใช่ครับ
Music Festival นะครับก็เน้นไทยๆนิดนึงนะครับแต่ก็มีหลายรูปแบบนะครับเพราะว่าการท่องเที่ยวในพัทยาเนี่ยมันถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับแต่ละปีนักท่องเที่ยวมาพัทยาเนี่ยหรือว่ามาจังหวัดชลบุรีเนี่ยปีเมื่อก่อนโควิดเนี่ย ก็10 กว่าล้านคนเนี่ยเป็น10 ล้านคน
ครับ
นะครับช่วงโควิดสถานการณ์โควิดไป 2-3 ปีนี้ก็หายไปเยอะตอนนี้พัทยาเปิดเมืองชลบุรีเปิดเมืองอยู่แล้วนะครับประเทศไทยเปิดเมืองนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศก็มาเที่ยวมากมายฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมการท่องเที่ยวจึงเป็นหัวใจ ที่อบจ.กับเมืองพัทยาแล้วก็การเที่ยวประเทศไทยเนี่ยก็คุยกันว่าเราต้องมีกิจกรรมต่อเนื่องเพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับ นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อยากจะเชื้อเชิญมามีความสุขที่จังหวัดชลบุรี นั้นในแล้วเราไม่ได้จัดแค่วันเดียวจบ
ครับ
นะครับอย่างเช่นพัทยา Music Festival ใน ปีนี้นะครับที่เราได้จัดยิ่งใหญ่มากขึ้นก็คือเราตลอดทั้งเดือนเลย
ใช่ครับ
นะครับเรียกว่าทุกวันหยุดเนี่ยก็มามีความสุขกันที่พัทยาได้นะครับดนตรีหลากหลายรูปแบบเรียกว่างบประมาณที่อบจ.ร่วมเมืองพัทยาเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี
ครับ
นะครับแล้วเราก็คิดว่า มันจะเป็นเทศกาลที่เป็นเทศกาลที่ทุกคนจะต้องมา ที่พัทยานะครับพัทยา Music Festival เนี่ยเราต้องการให้เห็นว่าเมื่อในช่วงที่มีจัดเทศกาลเนี่ยทุกคนต้องมา ทั้งคนไทยมาทั้งชาวต่างประเทศมาฉะนั้นเนี่ยนะครับวันหยุดในตลอดเดือนมีนาคมนี้นะครับผมเชื่อว่างานนี้ยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านสื่อมวลชนนะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับว่าคือพัทยาเนี่ยพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเราการเดินทางสะดวกสบายนะครับการ ดูแลเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ก็ดีมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยท่านมาท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวความสุขเหล่านี้นะครับเป็นความสุขที่ท่านจะติดตัวไปได้ตลอดเลยนะครับฉะนั้น
ครับ
Pattaya Music Festival เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ต้องบอกว่า Sound on the Sand เนี่ยนะครับเสียงเพลงนะครับบนชายหาดเนี่ยนะครับก็จะเป็นความสุขที่พวกเราอยากจะมอบให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่พัทยานะครับในงาน Pattaya Music Festival 2023 ในครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สุดยอดมากๆนะฮะ
สุดยอดเลยนะคะ
ขออนุญาตเสริมนิดนึงแล้วกันนะครับความรู้สึกของเราทั้งสองคนนะสำหรับคนที่ไปเป็นพิธีกรในปีที่แล้วนะฮะสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมากที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเรารู้สึกปลอดภัยในการเดินเล่นในคอนเสิร์ต
จริงค่ะ คือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรคะหลายๆท่านเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตก็จะต้องมีความระแวงเบาๆนะคะแต่มาเมืองพัทยานะคะเป็นงานที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยทางด้านทรัพย์สินด้วยนะคะการเดินทางด้วยมี
เออ ใช่
พี่ๆทีมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะมาช่วยดูแลอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยแบบมึนเมาดื่มแอลกอฮอล์ตรงนั้นไม่มีนะคะ
ครับ แล้วสิ่งที่น่ารักที่สุดนะครับระหว่างวันนะครับสมมติเราจัดคอนเสิร์ต
ปลอดภัยด้วย